นะคะอ่านอกจากชาวอีสานของเราจะเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่สวงแล้วนะคะยังชื่นชอบการชมหมอลำ
อ๋อใช่
อ๋อ
นะแล้วก็ไม่ใช่แค่ชาวอีสานแล้วล่ะ
นี่ เออจริง
นะคะทุกภาคทั่วโลกทั่วประเทศไทยเลยนะคะทีนี้อยากดูทำไงอ่ะ
ทั่วประเทศ อ่ะ
ตอนนี้เขามีแบบไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนก็ดูได้แล้ว
อ๋อ
นี่
ค่ะ
นี่
บุกไปดูนักแสดงแต่งตัวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูนะคะว่าหน้าฮ้านหน้าฮ้านออกมาจะสวยงามขนาดไหนค่ะ
อืม
นี่
โอ้
เวทีอลังการ
อุ้ย ค่ะ
หมอลำใจเกินร้อย
โอ้โห
นี
นี่
สุ
่
เป็น
ดยอด
เป็นคณะใหญ่เลยนะคะคือคณะบอยศิริชัยใจเกินร้อยค่ะ
ค่ะ
เขาจัดแสดงที่บ้านโนนสแบงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
คือทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามเนี่ยได้จัดแสดงมหกรรมหมอลำออนไลน์
เออ
เพื่อฟื้นฟูเยียวยาสร้างขวัญกำลังใจให้กับศิลปินในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด
ดีนะเป็นการแสดงแบบ
ค่ะ
New Normal อย่างแรกออนไลน์แล้วอย่าง
อ่า
ออนไลน์แต่คุณดูเวทีสิ
ที่สอง ใช่ไหม
อ๋อ
เวทีอย่างกว้างเพราะฉะนั้น
ใช่
นักร้องทุกคนนักแสดงทุกคน
ค่ะ
ยืนห่าง
Social Distancing
ห่างกันเป็นเมตร
เออ
ยืนคนละเมตรคุณดูสิ
เออนะกระจายเต็มเวทีก็ดูยิ่งใหญ่ดีเหมือนกัน
โอ้แล้วมีแสงสีเสียงจัดเต็มเหมือนเหมือนเราได้ไปดูหน้าฮ้านเลยค่ะ
จริงๆค่ะคุณ
ค่ะ
แต่มันจะขาดซีนนั้นนะ
คือ
ซีนอะไร
ซีนที่แบบว่า นางเอกนางเอกนางเอกกับพระเอก
อ่า อ่า
นางเอกพระเอกเขาจะเกี้ยวพาราสีกัน
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
อ๋อคือใกล้ชิดกันไม่ได
เออ้ใกล้ชิดกันไม่ได้ไง
อ่า
ก็คงต้องปรับตัวกันไปแหละคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้มีคณะหมอลำมาแสดงในงานนี้กว่าสิบคณะ
เออ เออ
คุณดูเพลินๆนะคะคุณอุ้ยทั้งวันทั้งคืนไม่มีเบื่อ
อ่ะ
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เครือข่ายศิลปินพื้นบ้านในจังหวัดมหาสารคามได้มาแสดงโชว์บ้างบางคนแบบโอ้ยเหงาหงอยแล้วคิดถึงแฟนๆพ่อยกแม่ยกใช่ไหมคะ
เออ
คุณดูอุบะแบงค์สิคะโอ้ยโอ้
เดี๋ยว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 
แล้วนี่มาลัย
โห
แล้วนี่ล่ะ
แบงค์มีหลากสี
อันนี้มาลัยแบงค์ค่ะ
ว้าว
อุ้ย
อ่ะใครอยากจะดูคุณชนะอยากจะคล้องมาลัยนักแสดงนักร้องกันหน่อยก็สามารถเข้าไปดูได้ผ่านทาง Facebook ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม
โอ
นะคะเขาออนไลน์
้
อืม
ไลฟ์กันประมาณสักเจ็ดชั่วโมงรวดๆคิดดู
เจ็ดชั่วโมง
ดูกันไปเพลินๆทั้งวันไงบอกแล้ว
โอ้นี่ไงตั้งกล้องเลยหลายตัวหลายมุม
นะ
โอ้โห
จริงแล้วกล้องระดับความชัดแบบ เอชดี
ค่ะ
แบบถ่ายทอดออกทีวีแบบนี้เลย
โอ้โหเดี๋ยวผมนึกภาพตามนะ
อ่ะ
เจ็ดชั่วโมงแล้วเขาลำกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็สลับกันสิคุณ
เขาก็ สิบคณะไงเวียนไ
อ๋อขอโทษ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 
มีหลายชุดการ
ป
โอ
แสดง
ค่ะ
้ย
โอ้เจ็ดชั่วโมงนี่เล่นกันข้ามวันข้ามคืน โอ้ตายแล้ว
เออดีดีดีหายเหงาหายเหงากันไปยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
เออ ครับ
เราเห็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะสำหรับการแสดงหมอลำว่าจะต้องมีอุปกรณ์มีไมค์มีกล้องอะไรที่พร้อมจะถ่ายทอดออก
ใช่ไหม
จริง
ไปอะค่ะ
จริงๆ
เป็นแบบ new normal เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเราต้องมาดูว่าเออเขาต้องมีการเนี่ยตอบคอมเมนต์ให้พวง
ค่ะ
เออ
มาลัยอะไรต่างๆมันก็เป็นวิถีใหม่นะเราอาจจะต้องเรียนรู้กันไปแต่มันก็สนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ
ใช่แหละ